และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่า จงกล่าวแก่บุตรทั้งหลายของอิสราเอลและพูดกับพวกเขาว่าเมื่อพวกเจ้าได้เข้าไปในแผ่นดินแห่งที่อยู่อาศัยของพวกเจ้าซึ่งเรากำลังประทานให้แก่พวกเจ้า และพวกเจ้าถวายเครื่องบูชาด้วยไฟแด่ยาฮูอาเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องสังเวยเพื่อสำเร็จคำปฏิญาณหรือเป็นเครื่องบูชาสมัครใจหรือในเวลาที่กำหนดของพวกเจ้าเพื่อทำให้เกิดกลิ่นหอมหวานแด่ยาฮูอาจากฝูงวัวหรือฝูงแกะ แล้วผู้ที่นำเครื่องบูชาของเขามาใกล้แด่ยาฮูอาจะต้องนำเครื่องบูชาธัญพืช1 ใน 10ของเอฟาแป้งละเอียดผสมกับ1 ใน 4ของหินน้ำมันมาใกล้ และ1 ใน 4ของหินเหล้าองุ่นเป็นเครื่องดื่มบูชาเจ้าจะเตรียมไว้กับเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องสังเวยสำหรับลูกแกะแต่ละตัว หรือสำหรับแกะผู้เจ้าจะเตรียมเครื่องบูชาธัญพืช2 ใน 10ของเอฟาแป้งละเอียดผสมกับ1 ใน 3ของหินน้ำมัน และเป็นเครื่องดื่มบูชาท่านจะนำไวน์1 ใน 3หินมาถวายเป็นกลิ่นหอมหวานแด่ยาฮูอา และเมื่อท่านเตรียมวัวหนุ่มเป็นเครื่องเผาบูชาหรือเป็นเครื่องสังเวยเพื่อทำตามคำปฏิญาณหรือเป็นเครื่องสันติบูชาแด่ยาฮูอา แล้วจะต้องนำมาพร้อมกับวัวหนุ่มนั้นเครื่องธัญบูชา3 ใน 10เอฟาของแป้งละเอียดผสมกับน้ำมันครึ่งหิน และนำไวน์ครึ่งหินมาเป็นเครื่องดื่มบูชาเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟกลิ่นหอมหวานแด่ยาฮูอา นี่คือสิ่งที่ต้องทำสำหรับวัวหนุ่มแต่ละตัวแกะผู้แต่ละตัวหรือลูกแกะหรือลูกแพะแต่ละตัว ตามจำนวนที่ท่านเตรียมท่านจะต้องทำเช่นนั้นสำหรับแต่ละตัวตามจำนวนของมัน ให้ทุกคนที่เป็นชาวพื้นเมืองทำเช่นนั้นกับสิ่งเหล่านี้ในการนำเครื่องบูชาด้วยไฟมาถวายกลิ่นหอมหวานแด่ยาฮูอา และเมื่อคนต่างด้าวอาศัยอยู่กับพวกท่านหรือใครก็ตามที่อยู่ในหมู่พวกท่านตลอดชั่วอายุของพวกท่านและต้องการทำเครื่องบูชาด้วยไฟกลิ่นหอมหวานแด่ยาฮูอาให้เขาทำเช่นเดียวกับที่พวกท่านทำกฎเดียวกันสำหรับพวกท่านในชุมนุมชนและสำหรับคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับพวกท่านเป็นกฎตลอดไปตลอดชั่วอายุของพวกท่านเช่นเดียวกับพวกท่านคนต่างด้าวก็เช่นเดียวกันต่อหน้ายาฮูอา โทราเดียวและกฎเดียวสำหรับพวกท่านและสำหรับคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับพวกท่าน และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่า จงพูดกับลูกหลานของอิสราเอลและบอกพวกเขาว่าเมื่อพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดินที่เราพาพวกเจ้าไป แล้วจะเป็นเช่นนี้เมื่อพวกเจ้ากินขนมปังของแผ่นดินพวกเจ้าจะถวายส่วนแบ่งแด่ยาฮูอา จงถวายขนมปังจากแป้งก้อนแรกของพวกเจ้าเป็นส่วนแบ่งเช่นเดียวกับส่วนแบ่งจากลานนวดข้าวที่พวกเจ้าถวาย จากแป้งก้อนแรกของพวกเจ้าพวกเจ้าต้องให้ส่วนแบ่งแด่ยาฮูอาตลอดชั่วอายุของพวกเจ้า และเมื่อพวกเจ้าทำบาปโดยผิดพลาดและไม่ทำตามบัญญัติทั้งหมดเหล่านี้ที่ยาฮูอาได้ตรัสกับโมเช ทุกสิ่งที่ยาฮูอาได้บัญชาพวกเจ้าโดยมือของโมเชตั้งแต่วันที่ยาฮูอาให้บัญญัติและต่อไปตลอดชั่วอายุของพวกเจ้า แล้วถ้าหากกระทำไปโดยความผิดพลาดโดยที่ชุมชนไม่รู้ชุมชน ทั้งปวงจะต้องเตรียมลูกวัวตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาถวายเป็นกลิ่นหอมหวานแด่พระยะโฮวาพร้อมด้วยเครื่องบูชาธัญพืชและเครื่องบูชาเครื่องดื่มตามระเบียบที่ถูกต้อง และแพะตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป แล้วปุโรหิตจะทำการลบมลทินให้แก่ชุมนุมชนทั้งหมดของลูกหลานอิสราเอลและจะได้รับการอภัยเพราะเป็นการผิดพลาดและพวกเขาจะนำเครื่องบูชาของพวกเขามาเครื่องบูชาด้วยไฟแด่ยาฮูอาและเครื่องบูชาไถ่บาปของพวกเขาต่อหน้ายาฮูอา สำหรับความผิดพลาดของพวกเขา และจะได้รับการอภัยแก่ชุมนุมชนทั้งหมดของลูกหลานอิสราเอลและคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในหมู่พวกเขาเพราะประชาชนทั้งหมดทำโดยผิดพลาด และถ้าผู้ใดทำบาปโดยไม่เจตนาให้เขานำแพะตัวเมียอายุ1 ปีมาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป และปุโรหิตจะทำการลบมลทินให้แก่ผู้ที่หลงผิดโดยไม่เจตนาเมื่อเขาทำบาปโดยไม่เจตนาต่อหน้ายาฮูอาเพื่อทำการลบมลทินให้เขาและเขาจะได้รับการอภัย สำหรับผู้ที่กระทำสิ่งใดโดยไม่เจตนามีโตราเดียวทั้งสำหรับผู้ที่เป็นคนพื้นเมืองในหมู่บุตรของอิสราเอลและสำหรับคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา แต่ผู้ที่กระทำสิ่งใดด้วยความเย่อหยิ่งไม่ว่าเขาจะเป็นคนพื้นเมืองหรือคนต่างด้าวเขาดูหมิ่นยาฮูอาและผู้นั้นจะถูกตัดออกจากท่ามกลางประชาชนของเขา เพราะเขาได้ดูหมิ่นพระวจนะของยาฮูอาและได้ละเมิดพระบัญญัติของพระองค์ผู้นั้นจะถูกตัดออกอย่างแน่นอนความชั่วช้าของเขาอยู่บนตัวเขา และขณะที่บุตรของอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารพวกเขาพบชายคนหนึ่งเก็บฟืนในวันสะบาโต และผู้ที่พบเขาเก็บฟืนได้นำเขามาหาโมเชและอาโรนและชุมนุมชนทั้งหมด และพวกเขาได้กักขังเขาไว้เพราะยังไม่ได้ประกาศว่าควรจะทำอย่างไรกับเขา และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่าชายคนนั้นจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนให้ชุมนุมชนทั้งหมดเอาหินขว้างเขาที่นอกค่าย และชุมนุมชนทั้งหมดได้นำเขาออกไปนอกค่ายและขว้างเขาด้วยหินตามที่ยาฮูอาได้บัญชาโมเชและเขาก็ตาย และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่า จงพูดกับบุตรของอิสราเอลและเจ้าจะบอกพวกเขาให้ทำซิซิหยอดที่มุมเสื้อผ้าของพวกเขาตลอดชั่วอายุของพวกเขาและให้ใส่เชือกสีน้ำเงินในซิซิที่มุม และมันจะเป็นซิซิสำหรับเจ้าและเจ้าจะเห็นมันและจะจดจำพระบัญญัติทั้งหมดของยาฮูอาและจะปฏิบัติตามและจะไม่แสวงหาตามใจของเจ้าเองและตาของเจ้าเองซึ่งเจ้าได้ไปเล่นชู้ตาม เพื่อที่เจ้าจะจดจำและจะปฏิบัติตามพระบัญญัติทั้งหมดของเราและจะถูกแยกตั้งไว้สำหรับเอโลฮิมของเจ้า เราคือยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าผู้ที่นำเจ้าออกจากแผ่นดินมิสราอิม เพื่อเป็นเอโลฮิมของเจ้าเราคือยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้า